ฮ้วยออว่าแม่ียทมับของแม่สุขภาพร่างกายใครจลูกใรเจ็บอยู่กับลูกหลานเป็นนานๆเลยของท่งแม่มสุขภาพเลยใ <c oughs> ช่ใช่ใจลูกจใคร่ยี <c oughs> มันฟังยืดีลูกอยู่เป็นลูกโห,ลกลกน,หน,นลูกใคลูกหลานไปมืมอนเื่อ๋อ้าซีมรอัน